ที่แนนขอเพลงจำนนแต่ว่าเป็นท่าติดฝน
ได้ลองลองลองดูค่ะหนึ่งสอง
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่จะไม่ได้รักก็แค่นั้น ยอมจำใจเอ่ยคำว่าลาก่อน ใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป กับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้เธอไม่รักกัน
อุ้ยมันดีมาก
EFM Fandom Live
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะไหนๆวันนี้เราก็พูดถึงเพลง
ได้ครับ
feat เนาะเราก็มีการ์ด feat มาเช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีศิลปินให้น้องๆเนี่ยได้ร่วม feat กับโจทย์ของเรานะคะ คนแรกค่ะ ให้น้องๆเปิดเองเลย
อืม
อ๋อ
นี่ค่ะ
feat กับ
คุณฮันเตอร์ค่ะ
นายซิงเกิล
สาบานได้เลย
อะไรนะคะ
บังออนเหรอบังออนปะ
ใช่ค่ะ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
ขอโทษนะคะ
โอ้แม่บังออนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน
โยโย่
อ่าประมาณ
ขอสาบานแบบที่เขาเล่น challenge ได้ไหมที่ทำท่าแบบเล่นหูเล่นตาอย่างเงี้ย เออ อ่ะลองลอง
ร้องด้วยร้องด้วย พี่ผิดเองพี่ผิดเองไม่เป็นไรพวกหนูไม่ผิดลูก
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังออนอย่างงอนไปเลย
โอ้ยอยากมีลูกแบบเนี้ย
หนูก็อยากมีแม่แบบพี่แนนค่ะ
อ่ะโจทย์ต่อไปค่ะ
หนึ่งสองสามแบม
โดนเทแต่เทอยู่
เราชอบเพลงนี้มาก
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ ใครๆก็ทักถึงจะไม่รักก็แค่หาใหม่ ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ ใครๆก็รู้ ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่ โดนเทแต่ก็เทอยู่
น่ารักไปหมดเลยอ่ะ อ่ะโจทย์ต่อไปค่ะ
จำ
จำนนค่ะของพี่นนท์
น เพลงนี้เพราะมาก
จริงค่ะ
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่จะไม่ได้รักก็แค่นั้น ยอมจำใจ เอ่ยคำว่าลาก่อน ใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป กับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้เธอไม่รักกัน
เฮ้ย
ลองเล่นๆนะ
เนื่องจากเวลามันเหลือเยอะ พี่แนนขอเพลงจำนนแต่ว่าเป็นท่าติดฝน
ได้
ลองลองลองดูค่ะหนึ่งสอง
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้น ยอมจำใจเอ่ยคำว่าลาก่อน ใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป กับความจริงว่าฉันนั้นไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้เธอไม่รักกัน
อุ้ยมันดีมาก มันเข้ากันเหลือเชื่อ
อันนี้พี่แนนคิดมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวคอนเสิร์ตหน้านนทนนท์ต้อง
อ่า
แล้วก็ฉันอะไม่เคยรู้สึกอยากออกเงินซื้อเก้าอี้ใหม่ เท่าตอนนี้
เสียงมันดัง
มากแล้วมันแบบเหนื่อย
เออ มันเอียดอาร์ตอะเนาะ อุ๊ย ตายแล้วศิลปินคนนี้
ทำไม
อะไรคะ
อ่ะ
ว้ายพี่โดม ขอโทษค่ะ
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 ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเพลงชื่อเพลง
รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ แม้ไม่ได้มีโอกาสจะอยู่เพื่อรักเธอ รู้ไว้ว่าเธอจะเป็นคนเดียวในหัวใจ โปรดเธอโปรดเข้าใจ ยกโทษให้ฉันได้ไหม
อุ้ยแล้วเออโอร้องไงอะเออโออันนั้นอะเนื้อเออโอ
อันนี้ต้องถามพี่โดมค่ะ
นี่วันที่เก้าสิงหาว่างไหม
ทำไมอ่ะ
อยากจะจ้างไปเล่นที่งานวันเกิด
โอ้ย
หุยเสียแดน
แต่อีกสิบสิบปีนะ อีกสิบปีขอเก็บเงินก่อน มาโจทย์ข้อสุดท้ายค่ะ
Baby Monster
เป็น
เก่งมากๆ
เป็น เอฟ ซี ค่ะ
อืม
ค่ะ
Got them all gone she's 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 Yeah B A B Y M O N she's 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 Got them all gone
เป็นชิดที่ soft มาก
จริง เราลองซ้อมอ่ะ
ชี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 
แต่น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
มีความสุขสุด
ใช่ ขอแบบว่าเพลงชิชแต่ว่าเป็น inner เดจาวูได้ปะ
ได้
ลองลองไหม
ๆโอ้ยาก
ลองทำได้
ยากค่ะ ยากมากเลยค่ะ
พี่เอาพูด
เราเราไม่ท
พิธีเท่านั้นแหละ
ทำหน้าไม่ถูกเพราะว่าคือต้นฉบับเขาทำ
จริงเขาทำไม่ดีมาก
เขินเอาทีเนี้ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเอาไม่เป็นไรไม่ต้องทำก็ได้
ต่อ
ค่ะ
ต่อแล้ว
ต่อที่หมดยังอันนี้หมดยัง
อะไร หมดแล้วโจทย์หมดแล้ว
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE